สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ วันนี้นะคะ ปูจะพาทุกคนมาดูอันนี้นะคะ ปูมารับผักที่สนามบินเองนะคะ ก็จะมีคนเขามาส่งผักนะคะ ให้กับเราดึง ดึงของมานะคะ แล้วก็รอ รอไปก่อนนะคะ คือเรามารับสายกว่าเพื่อนนะคะ เอ่อ ดูแล้วข้างๆนี้มันจะเป็นแบบว่า เอ่อ รถมารับผักเหมือนกัน อันนี้มาสายเหมือนกันสองคนนะคะ มีอยู่สองคัน ปกติมีเป็นยี่สิบคันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูว่า ของปูมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ปูก็นั่งรอคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะส่องให้ดู นี่ ต้องรอเคลียร์ภาษีเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อนนะคะ ฮัลโหล เนี่ยค่ะ เราก็นั่งรอก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชีวิต เอ่อ การเปิดร้านไทยนะคะ บางทีเราก็ต้องแบบว่า เอ่อ ทำเองทุกอย่างเลยนะคะ แบบว่าจะ จะเป็นขั้นตอนการมารับผักเองอะไรอย่างเงี้ย อือฮะ แต่จริงๆผักที่เรามารับเนี่ยค่ะ เอ่อ เอ่อ มันก็จะมีแบบหลายๆอย่าง ผักหลายๆอย่างมากเลยนะคะ เป็นผักที่คนไทยรู้จักนะคะ เออ ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผักเราจะมาเมื่อไหร่เนาะ เอ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลยวันนี้นะคะ ไม่มีเลย อยากมีเพื่อนขับรถมาคือเหงามาก แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็สนุกดีก็ตะกี้มีพี่เขาโทรมาใช่ไหม แล้วแบบว่าปูหลงทางไปเลยอ่ะ เออ โทรไลน์มาแล้ว ทีนี้ปูกำลังดู จี พี เอส อยู่ใช่ไหมคะ ก็ปูก็หลงทางไปเลย อยู่ขับอยู่วนอยู่ในแถวแถวนี้แหละค่ะ แถวสนามบินนี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะ <laughs> ประสบการณ์นะคะ ทุกคนต้องเจอประสบการณ์นะคะ ไม่รู้ผักใกล้มาหรือยัง เดี๋ยวน่าจะมาแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ ผักเรา ยังค่ะ ยังไม่มาเนาะ รอไปก่อน นี่ เรามาสายคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วทุกคน เหลือปูนี่แหละ เออ เหลือปูก็ต้องนั่งรอ นั่งรอต่อไปนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกมะม่วงหรืออะไรสักอย่างนี้แหละ กำลังรอการมาขนส่งอยู่นะ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สตรอเบอรี่ ส่วนปูก็จะเป็นรถเล็กๆก่อน ปูยังไม่มีงบ ที่ว่าจะ จะซื้อรถใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถปูก็เล็กอยู่นี่เป็น Audi คันเล็กๆนะคะ ใช้ไปก่อน อือฮึ โอเค แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง